มี Porsche มานะ GTS มี Toyota Alphard ด้วยเหรอ <laughs> เฮ้ยดีไว้ เฮ้ยขับ Alphard ดีกว่าผมอยากได้ตัวนี้มานานละ <laughs> คือมันเป็นรถแบบครอบครัวสุดๆดีมากเลยนะพอตัวนี้ก็น่าโดน มีทั้งรถ Mazda 3 ประตูมี Alphard นะเป็นแวนนะแล้วก็มีรถซูเปอร์คาร์ Porsche แล้วก็มี classic car อีกน่าจะเป็น Porsche นะดูโลโก้แล้ว แล้วก็มี Super GT คันหนึ่งก็คือ Audi Sport ไป พวงมาลัยก็เหมือนเดิมครับ Moza R9 นะแล้วก็ผมใช้ Boost Converter นะครับซึ่ง Boost Converter เนี่ยมันเสียบไว้กับ PlayStation 5 เนี่ยตั้งแต่ต้นเลยนะ พอเปิด PlayStation 5 มาปุ๊บผมกดเปิด Moza ปุ๊บเนี่ยมันก็อย่างนี้เลยนะใช้ได้เลยนะ ซึ่ง Moza เนี่ยมันเสียบผ่าน Boost Converter เลยนะ Boost Converter เนี่ยคือมันแปลงให้ Moza มันใช้ได้กับ PlayStation ไงเป็น Direct Drive ที่ใช้ได้บน PlayStation อ่ะนะ พอเปิดปุ๊บเนี่ย แล้วเราก็กดปุ่มนี้ นะ default มันเป็นปุ่มนี้นะที่เป็น PlayStation นะมันก็จะเด้งแบบเหมือนเรากดปุ่ม PlayStation จากพวงมาลัยตัวอื่นทั่วไปเลยแล้วก็เลือกเข้า user เดิมนี่แหละ แล้วเข้ามานะมันก็อย่างนี้ดีมากครับ Toyota Alphard นี่ไง ผมเห็นบนถนนบ่อยมากเลยนะผมก็ตัวนี้ใช้ได้นะสวยดีน่าจะอเนกประสงค์ดีอะนะ ความสูง190เลยเหรอ190เซนติเมตรนะวิสูงนะหุยไม่ต้องก้มเลยนะน่ะนี่นับจากไหนอะนับจากพื้นใช่ไหม ต้องก้มนะต้องก้มนิดนึง แหมพูดเหมือนสูงเลยผมไม่ได้สูงไง <laughs> เลือกสีหน่อยดิ อุ้ย เฮ้ยนี่มันAlphardจริงๆนี่หว่า สีไหนอู้สีนี้สวย อือหือ นี่สีเทาๆเขียวๆเนี่ยนะ ส่วนนี้ดำ สีดำนี่เห็นบ่อยมาก สีดำนี่เห็นบ่อยมาก โอเคลองหน่อยนะ ยอมโดนแล้วเนี่ย 75,000 อ่ะ เอาสีที่ผมคิดว่าชอบแล้วกันนะ ซื้อAlphardมาขับเล่นหน่อยรวยจริงๆ <laughs> 75,000 เดี๋ยวเราไปสอยรถมือสองอีกไง อุ้ย ดูนี่ภายในAlphardเป็นอย่างนี้นะ คือเมื่อเวลาเห็นบนท้องถนนเนี่ยมันเกะกะมากเลยนะคือมองเห็นด้านข้างโอเคแต่มองเห็นบนท้องถนนแล้วอยู่หน้าเราละรู้สึกอึดอัดจังคือมันบังไงมันบังทัศนวิสัยต้องคอยหาทางแซงออกไปอะ <laughs> แต่ใจอะอยากได้ใจอยากได้ มันดูครอบครัวดีนะ มันดูอเนกประสงค์ดีอะคือดูรู้สึกว่าชีวิตน่าจะสะดวกดีนะ คือไม่ต้องก้มอ่ะไม่ต้องก้มอ่ะเวลาเข้ารถอาจจะก้มนิดหน่อยต่ำกว่า160เนี่ยไม่น่าจะต้องก้มนะ ผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่เนี่ยสบายเลยเนี่ยไปทำบุญกันที่วัดนี่มีคันนี้เลยเนี่ย <laughs> เอานะ Alphard เลย Alphard มันดูไม่มี shape เลยนะ <laughs> แต่มันมาใหม่ไง เอาประตูเลื่อนนะเอาประตูเลื่อน5ประตู อ่ะไปกันที่การตั้งค่าจอยนะนี่ผมจะปรับความแรงขึ้นมาผมปรับแค่2เองอะเพราะว่า torque มันเยอะไงผมได้รู้สึกแล้วโดยที่ไม่ต้องแบบปรับพวงหนักมากไงแต่ว่าผมอยากให้ได้ให้ตึงแขนตึงมือกว่านี้อีกนิดนึงผมคิดว่า4ลอง4ก่อนนะ ส่วนอันข้างล่างเนี่ยบอกว่าค่าความอ่อนไหวของระบบตอบสนองพวงมาลัยมันถึงว่ามัน sensitive มากกับพื้นถนนใช่ไหมมันจะ sensitive ใช่ไหมอ่ะถ้ามันจะ sensitive มากปุ๊บก็จะปรับ10ไปเลยนะอันนี้แรงบิดสูงสุดของระบบตอบสนอง คือมันไม่สามารถกำหนดค่าให้แรงบิดของมอเตอร์ได้นะอันนี้มันคือเลเวลของค่าที่มันจะส่งออกมานะเพราะว่าเกมไม่สามารถกำหนดค่าแรงบิดได้กำหนดได้แค่เลเวลของสัญญาณที่จะส่งออกมาเท่านั้นแรงบิดเนี่ยเราต้องกำหนดได้พวงมาลัยเท่านั้นนะ แต่ การลดเลเวลของเกมก็ทำให้แรงบิดมันทำงานน้อยลงไง Alphard นะ Alphard นี่มันสูงนะ นี่ คุณคุ้นไหม คุณคุ้นไหมว่าเวลาขับตามรถ Alphard แล้วอยากจะแซงนี่เกินมันมองไม่เห็นข้างหน้าเพราะมันใหญ่นะมันเป็นเหลี่ยมๆใหญ่ๆเลย แต่ถ้าเกิดว่าขับตามหลัง Alphard ด้วยความเร็วประมาณสัก150 120เนี้ยผมว่า ได้ slipstream อย่างเยอะเลยอะเพราะว่ามันบัง <laughs> มันแบบโอ้โห บังได้ดี โอ้โหมัน Alphard เละแล้ว ดูภายในกันหน่อย ภายในอย่างงี้ มุมมองในการขับ Alphard เป็นอย่างนี้นี่เองนะดีดี แต่แน่นอน โอ้ย ไปได้ ทำดีนะ ฟิสิกส์อะใช่เลยว่ารถมันแบบ โยงๆอย่างเงี้ย นี่รถนี้มันรถสงครามโลกนี่หว่า ถือว่า Alphard ดีนะครับ แล้วก็ force feedback พวงมาลัยให้ดี ให้ดูแบบ ไม่ว่าเกมจะสั่งมาอ่อนไหวแค่ไหน sensitive ยังไงมันก็ ให้ force feedback ได้ คมชัดดิ ไม่รู้สึกถึงพื้นถนนนะ